สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ปักแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะอ่ะมาดูไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เลยค่ะ ไพ่พลังงานความรักความรู้สึกของคุณชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ไพ่สำหรับนี้น่ารักมากตะมุตะมิมากนะคะคาวาอิทาโร่ นะ ไพ่พลังงานของคุณค่ะ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์นั่นเองว่าความน่ารักของเขาว่านะ ราชินีพระจันทร์บ่งบอกถึงอะไรนะคะ เป็นภาวะที่อาจจะมีอารมณ์สองด้านนะคะ ในช่วงนี้ภาวะของคุณก็คือว่า จะเอายังไงดีจะเป็นแบบไหนดี จะให้มันไปในทิศทางไหนดี ภาวะของคุณอาจจะเป็นเหมือนพระจันทร์ก็คือมีภาวะขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างในเรื่องของอารมณ์ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะอยู่ในขั้นของการที่ตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูกันต่อที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เจ็ดเหรียญ Magician ค่ะ Page of Pentacles ห้าถ้วยนะคะ Devil อืม Six of Cups ค่ะ น่าจะเป็นเรื่องราวความรักครั้งเก่าๆ หรือความรัก ของคนเก่านะคะ ที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนะ Six of Cups นะคะ อืม นะ อือฮึแต่ความรักของคุณมันเป็นภาวะที่อาจจะมัน ในห้าถ้วยเนี่ยคือ มันยังมีเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวอะไรที่มันยังฝังใจอยู่อะ และทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันยังไม่ถูกแก้ไข มันยังไม่ถูกพัฒนาไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แต่ก็พยายามนะไพ่ก็บอกว่าคุณก็มีความพยายาม The Magician นะคะ แล้วก็อดทนนะคะเจ็ดเหรียญที่จะทำให้มันแบบว่าค่อยๆดีขึ้นไปทีละ step แต่ความสัมพันธ์ที่มันก็พร้อมที่จะหลุดมือตลอดเวลาเหมือนกัน เป็นเด็กถือเหรียญ นะคะ หลุดมือได้ตลอดเวลาเพราะว่าเรื่องราวในอดีตนะคะเรื่องราวที่เคยขุ่นเคืองหมองใจกัน มันทำให้ความสัมพันธ์มันไปที่ทางที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ แต่ไพ่ Devil ออกมาบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร Devil เป็นไพ่ที่พวกคุณมีแรงดึงดูดกันมากๆนะเอาจริงๆแล้วมีแรงดึงดูดกันมาก เป็นเรื่องเซ็กเรื่องความผูกพันเรื่องความรู้สึก ต่างๆนะคะ กันมากๆเลย แต่ไม่แสดงออก อืมคิดถึงกันมากๆ รู้สึกถึงกันมากๆ แต่ไม่ได้แสดงออก เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สามดาบนะคะ อืม King Cups แล้วก็หกดาบนะ ช้ำมากนะคะ เขาช้ำมากเขาเสียใจกับกับทุกเรื่องที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ทั้งสามเหรียญทั้งหกดาบ แต่ไพ่คั่นกลางมาเป็นไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยนะคะ ลักษณะของเขามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาสามารถที่จะปลงแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้ว่าคุณจะต้องไปที่ทางไหน อือฮึแต่ว่าเขารู้สึกเสียใจแล้วก็สำนึกผิดอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเขาเคยเป็นคนทำผิดกับคุณ เขาก็สำนึกผิดแล้วก็เสียใจในสิ่งที่เคยทำกับคุณ แต่ถ้าคุณเคยไปเป็นผู้กระทำเขา เขายังรู้สึกเสียใจกับทุกๆอย่างที่มันผ่านมา แล้วก็ ยังไม่ ยัง พยายามที่จะพายเรือออกไป ไพ่หกดาบ ไรเดอร์เวทเป็นคนที่พายเรือออกไป พยายามพายพายเรือออกไปจากฝั่ง แต่ก็ยังพายออกไปไม่ได้สักที เพราะยังเจ็บ เขาอาจจะยังซ้ำเติมตัวเองอยู่ กับเรื่องราวเดิมๆต่างๆ หรือด้อยค่าตัวเอง นะคะ เพราะ King Cup เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น ภาวะที่เหมือนกับ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ เป็นภาวะที่เหมือนกับประมาณว่า ไม่ ไม่อยากจะคาดหวังกับอะไร แล้วก็ไม่ได้คิดร้ายกับใคร นะคะ แต่ถ้าคุณถามถึงเรื่องของความรักของสภาวะความรักครั้งเก่า เขาตั้งใจเต็มที่ ถ้าคุณถามถึงคนเก่าว่าเขาจะกลับมาไหม ไพ่ใบนี้ก็บอกเลยเขาตั้งใจเต็มที่ที่จะไม่คิดจะกลับมาอีกแล้วค่ะ อือฮึ เขาไม่อยากจะกลับมา เป็นเหมือนสามดาบเอาดาบแทงหัวใจตัวเองไปเรื่อยๆอีกแล้ว นะคะ ก็คือเขามองว่ามันคงเป็นผลดีที่สุดระหว่างคุณกับเขา นะคะ อืม เขามองว่ามันคงเป็นผลดีที่สุดระหว่างคุณกับเขาแล้ว ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่า อ่ะ เป็นยังไงกันต่อค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เอ๊ะแปดไม้เท้านะ Hierophant อ่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ Queen of Cup หนึ่งถ้วยนะคะ Hangman แล้วก็ เก้าถ้วยแล้วก็เป็น The Emperor ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ อืมความสัมพันธ์ดูสว่างสว่างในที่นี้คือว่า พวกคุณจะยังมีการพูดคุยกันอยู่ได้พูดคุยกันอยู่และพูดคุยกันด้วยเรื่อง พูดคุยกันในสิ่งที่ดีๆอ่ะ Hierophant พูดคุยกันในเรื่องกันสิ่งดีๆแต่ว่าพูดคุยกันเรื่องทั่วไปอาจจะพูดคุยกันมีความหวังดีต่อกันนะคะไพ่หนึ่งถ้วยออกมาเนี่ย นะคะมีความหวังดีต่อกันนะคะแต่ไม่ได้พูดกันเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะกลับมาพัฒนาเหมือนเดิมทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่มีภาวะรักซ้อนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ อืมเกิดขึ้นนะคะไพ่ Emperor ขออีกใบคืออะไรอะ อืม โถโรมิโอและจูเลียต ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่า ต่างคนต่างเจ็บ แต่ก็ยังอยู่อยู่กันในชีวิตต่อไปอ่ะ มันมีความเจ็บซ่อนอยู่ลึกๆเลยนะคะ ไพ่ Emperor เป็นความหมายของการที่ฉันยังอยู่ตรงนี้ แต่อย่าลืมว่า Emperor เป็นอะไรที่เขามีเกียรติ อาจจะหยิ่งในเกียรติของเขา ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร แต่แค่ว่ามีความหวังดี หรือถ้า Emperor หมายถึงว่า เขาเขาอยากจะใช้สิ่งที่เขามีในการดูแลคุณนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องอะไร เขาก็จะใช้อำนาจในที่มีในการดูแลคุณ หรือว่าใช้สิ่งที่เขามีในการ support คุณ ใช้ความรู้สึกต่างๆในการ support คุณก็เป็นได้ นะคะ แต่ Emperor คือ บุรุษที่ ทำอะไรไม่ได้หรอกจริงๆแล้วซุดอะ ถ้าดูในประวัติอะ เรื่องความรักอะซุดแอบไปลงมามีเมียข้างล่างใช่ไหมล่ะ ทั้งๆที่ตอนแรกก็มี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 แฟนอยู่ข้างบนเป็นเทพด้วยกัน ลงมามีเมียเป็นมนุษย์ นะคะ ซึ่งเขารักแต่ก็ว่าสุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ตามดูแลอยู่ห่างๆ จะแสดงตัวอะไรก็ไม่ได้ นี่คือซุดนะคะ ซึ่งแบบนั้นเหมือนกัน ความสัมพันธ์ของพวกคุณถ้าเป็นเกณฑ์รักซ้อนหรือไม่ซ้อนก็แล้วแต่ ความรักมีให้กันนะ ไพ่หนึ่งถ้วยออกมาอย่างเงี้ย แต่ไม่มีการแสดงตัวตนจริงๆกันออกมาแล้วก็ไม่มีการได้คุณจะไม่แสดงตัวตนออกมาซึ่งกันและกันหรอก คือจะไม่เปิดเผยตัวตนจริงๆออกมา เก็บเอาไว้ อาจจะมีเรื่องเรื่องของข้อจำกัดต่างๆ เพราะว่ามีเก้าถ้วยมันคือรักซ้อน ไม่อยากกลับมาทำผิดอีก Hierophant Hierophant เป็นไพ่ของคุณงามความดี ไม่อยากกลับมาทำผิดอีกผิดอีก ก็เป็นได้ หรือถ้าเป็นสถานะไม่ชัดเจน แล้วมีคู่แข่งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณก็เลยพยายามไม่เอาใจลงไปเล่นกับมันมาก กลัวที่จะต้องแบบเบื่อกับการที่ต้องแข่งขัน เบื่อที่จะต้องแข่งขันกับคู่แข่งที่เข้ามาเรื่อยๆ ในความสัมพันธ์นี้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเหมือนกัน และแต่สถานะ นั้นๆว่าเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ต่อไปทีนี้มาดูกันที่ คนโสดค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไรจ๊ะ มีแต่พวกถ้ำมองเราเล่นหยอกไม่ใช่อย่างนั้น พวกส่อง ชาวส่องทางโซเชียลมาส่องคุณนะคะ ชอบมามองคุณมาส่องคุณมากดไลค์อย่างนี้มากกว่า แต่คุณยังจะไม่มี relationship นะคะ ต่อไปสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่สี่เหรียญ คุณยังคงต้องอยู่ในพื้นฐานของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งไว้ก่อน สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน คนที่คุณคบหาดูใจกันคุยคุยดูดูกันไปก่อน เพราะดูแล้วเนี่ย มันยังมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ ต่อไปคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ Temperance ค่ะ ต่อให้พวกคุณมีปัญหากัน พวกคุณก็จะสามารถจะจัดการอารมณ์ แล้วก็เคลียร์กันลงตัวได้นะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ทีนี้มาดูกันที่การงานของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ การงานของชาวราศีกันลัคนากัน เก้าดาบเหรอ เนี่ย เดี๋ยวดูต่อ Tower เหรอ อืม อีกหนึ่งใบของชาวราศีกันลัคนากันเรื่องการงานคุณ เออ สองดาบด้วย อืม ข้อแรกค่ะ เรื่องการงานของชาวราศีกันลัคนากันไปเที่ยวกลับมาแล้ว ก่อนไปทำงานคุณดูสัญญาทุกอย่างเรื่องงานให้ดีก่อนนะ ก่อนไปเที่ยว พูดผิดค่ะ ก่อนไปเที่ยว เพราะสัญญาอะไรต่างๆ เรื่องการงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการงานเป็นลูกจ้างเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณดูสัญญาให้ดีก่อน เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องการงาน พอเที่ยวกลับมามีเกณฑ์ปัญหาเรื่องการงาน คนเบี้ยวนัดคนสัญญาเกิดปัญหากระทันหันเรื่องการทำงาน ให้คุณต้องแก้ไขปัญหานะคะ แล้วกลับมามันมีเหตุที่อาจจะยังแก้ไขปัญหาไม่ได้โดยทันท่วงทีเลยด้วยซ้ำ จะต้องมีการรอไปก่อน ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ เนี่ยไพ่ออกมาสามใบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ มีเรื่องทุกข์เรื่องการทำงานเกิดเหตุขึ้นกระทันหัน มีปัญหาเข้ามาจากข้อผิดพลาดเรื่องการวางสัญญาการทำสัญญานะคะ อืม เคลียร์ให้ดีก่อนไปเที่ยวนะจ๊ะ อืม อืม ก็รู้สึกเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ในชาวราศีกัน แล้วก็แป้งเคยรู้จักคนหนึ่งในราศีกันด้วยก็ อืม ก็มีความห่วงใยอยู่ก็คือ ก็ต้อง ดูให้ดี ความห่วงใยเขาเหมือนกันก็ต้องดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีนะคะ เพื่อนฝูงแป้งอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะไพ่สามใบนี้มันทั้งเก้าดาบทั้ง Tower ทั้งสองดาบ มีปัญหาเรื่องงานแน่ๆ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีกสองดาบนะคะ อืม อ่ะ ต่อไปค่ะ การเงินของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ อ่า King Cups นะคะ ว้าว The Sun การเงินดี การเงินดีจ้ะ เจ็ดดาบอ่ะ เดี๋ยวตีเลย การเงินดีตอนแรก เออ อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะ นะคะ มีเงินได้รับเงินก้อนนะคะ แต่เจ็ดดาบอะ ได้มาแล้วก็ต้องจ่ายไปอ่ะ หรือว่าระวังเรื่องการถูกโกง หรือว่าระวังเรื่องการถูกหลอกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อืม เหมือนได้มาอยู่ในมือก็ต้องหายไป แบบต้องใช้จ่ายแล้วนะคะ King Cup มีเกณฑ์ที่มีผู้ใหญ่หรือมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ก็คือว่าหรือมีคนที่คอย เอ่อ คอยที่คิดจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงิน บอกชี้ช่องทางในการทำมาหากินของคุณก็ได้ อย่างนี้นะคะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ ใครที่เดินทางในช่วงนี้ก็ขอให้ขับรถปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัย ปีใหม่แล้วขอให้คุณประสบประสบแต่สิ่งที่ดี มีความสุขความเจริญในสิ่งที่ดีในทุกๆเรื่อง นะคะ ไม่เรื่องการงาน การเงิน แล้วก็ความรักในทุกๆประการนะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ